ประมาณห้าปีที่แล้วได้ไปตรวจเลือดก็พบว่าเป็นเป็นเอดส์แมวแต่ว่าค่าต่างๆไตหรืออะไรเป็นปกติแต่ว่าพอเมื่อประมาณเดือน
ครับผม
<laughs>
ดิ้นดิ้น
เมื่อต้นเดือนที่แล้วนี่แหละครับก็หลังจากที่ตัวแมวเนี่ยมันผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
ไหน อืม
ฉี่ออกน้อยฉี่บ่อย ก็เลยต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นอะไร ซึ่งน้ำหนักมันลดด้วยจากสี่โลเลยตั้งเหลือแค่สามจุด สามจุดสองโล
อืมน้ำหนักลดเรื่อย
ใช่ ก็เลยมันผิดสังเกตก็ไปหาหมอแล้วตรวจ ตรวจเลือดอีกทีหนึ่งก็พบว่าเป็นค่าไต ค่าไตสูง
ๆครับ
ประมาณ สองจุดแปด ก็คือเกินกว่ามาตรฐาน
อ่า
หมอก็เลยวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตครับ
อืมเอาเป็นโรคไตแล้วเหรอ
จ้าก็เลยลองปรึกษาเนี่ยคุณโอมดู
ก็ แล้วตอนเนี้ยเริ่มทานมะโฮไปก็ได้สักพักหนึ่งแต่ถามว่าระยะเวลาที่นานพอไหม